ผมเข็มเพชรพุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมแพนนะครับแล้วก็ไปปั้มอยู่ค่ายทหารครับ
อืมอยู่ที่
ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ครับป.บุรพาครับ
อ๋อ อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม
ไม่ครับ
อยู่ที่
ชลบุรีครับ
ชลบุรี อ๋อก็ไปปล้ำกับพวกทหารในค่าย
ครับ
โอ้ก็ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
ครับ
อย่างตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
61ครับ
เราเป็นมวยสไตล์เลยครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับขวัญมงคล
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าจริงๆเราต้องต่อยอาทิตย์หน้าป่ะเอ้ยวันศุกร์นี้
ครับ
เขาเลยยกคู่มาเลื่อนมาไฟต์เล่นมาไฟต์นี้ให้แทน
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขาไหม
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไง
มวยฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ฝีมือตั้งรับเขาให้ได้ครับแล้วก็
ก็ไปตามสไตล์เราเนอะค่อยๆไล่เขาไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
แล้วไฟต์ล่าสุดเราได้ต่อยไว้ที่ไหนยัง
ต่อยที่นี่ครับต่อยกับ
ที่ อ๋อ
ไอ้ อะไรวะ จำไม่ได้
วันนั้นที่ช่องทูป่ะ
ครับ
ใช่ไหมก็ต่อยไปแล้วแต่เวทเท่าไหร่วันนั้นจำได้ไหมเวทเท่าไหร่
ครับ 123ครับ 24 25
แล้ววันนี้ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ครับ
ใช่ไหมเมื่อกี้เราสอบแล้วเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้สอบครับ
อ๋อยังไม่ได้สอบแต่คิดว่าน้ำหนักเป็นไง
ผ่านครับ
น่าจะผ่านนะคือเราทำมาแล้วคุมมาแล้วใช่ป่ะอย่างไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ครับ คุมนิดเดียวครับ
ประมาณกี่กิโล2-3 โลได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะเราต่อยไปประมาณรวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
60กว่าไฟต์ครับ
60กว่าไฟต์
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ก็ฝากชาวสุรินทร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับจะเอาชนะชัยชนะให้ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับผม